สวัสดีค่ะ เจอกันเช้าๆนะคะ ที่สวนผักของเราเนาะ วันนี้ก็ พาเข้าสวนชวนมาเก็บแรดิชเหมือนเดิม ยังมีให้เก็บอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะคะ ตอนนี้แรดิชหัวสวยหัวใหญ่มากเลย ไหนดูสิครับ
เก็บเด้อดึงหัวมันแตก
หัวเอย ถ้าหัวมันมันแก่มากอะหัวมันจะแตกนะ
เก็บเด้อดึงเลยเด้อ ขอดึงเลยเด้อแหละ
มาถอยไปอีกครับ เก็บเลยครับอ่ะเก็บเลย
นี่
นี่ตัวนี้หัวสวยมากเลยนะเธอไปทางนู้นอีก
หัวตะปุตะปิมากเลย
เออโอเคเก็บมาแล้วครับ นี่ค่ะเราก็จะได้แรดิชหัวสวยๆเนาะวันนี้หัวสวยมากอุ้ยอันนี้หัวใหญ่มากเลยนาย อู้ได้อีกแล้วค่ะ
เก็บอีกไหม
เออเลือกดูหัวสวยๆนะ
อืม
เลือกดูหัวใหญ่ๆลูก
หัว
นี่นะอันนี้ก็เก็บได้นี่แบบนี้เก็บได้
เก็บเลย
หัวใหญ่มากเลยค่ะ รุ่นนี้จะหัว หัวสวยมากแล้วก็หัวใหญ่ด้วยเนาะนายเนาะนี่ นี่ค่ะเช้าเช้าวันนี้โหหมอกลงเอ่อน้ำค้างลงเยอะมากเลย นี่ บอกแล้วนะว่าช่วงเช้าอากาศยังเย็นอยู่ นี่ค่ะพาเด็กๆมาเก็บแรดิช อันนี้ตัดนี่มันออกด้วยตัดหางมันออกด้วย โอเค หัวงามๆทั้งนั้นเลย อันนี้แบบนี้ก็เก็บได้นี่ นี่อ่ะ อุ้ย
โอ้
โอ้โหอันนั้นหัวยาว
โหทำไมไม่ดึงมาคือไม่รู้เลยเนี่ย
หัวยาว
แต่หัวแตกนิดนึงอ่ะ
นั่นไงถ้าปล่อยนานหัวมันจะแตก เดี๋ยวก่อนนะนายเดี๋ยวเลือกเก็บนะเลือกเก็บหัวที่มันสวยๆนะ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะเลือกเก็บเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเก็บหมด
โอ้หัวนี้ก็หัวใหญ่อยู่เนาะ
เพิ่งเก็บหมดนายเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอกอีกทีหนึ่งว่าเก็บหัวแบบไหน
อันนี้ไม่ค่อยใหญ่ไม่ยาว ไปไปดูฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้ยรุ่นนี้หัวใหญ่มากเลยนาย
อืม
รุ่นนี้หัวสวยสีสีสันน่ารับประทานมาก
นั่นหัวใหญ่ ตอนแรกก็นึกว่านั่นหัวเล็กกลมๆแบบเนี้ย
นี่ค่ะ ชุดนี้แรดิชหัวสวยมากเลย
หัวนายเก็บได้
เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ว่า <laughs> ถอนแล้วต้องดูด้วยนะ มันจะมีหัวที่มันแก่กว่าเขาแล้วก็มีหัวที่เพิ่งจะจะโต
อ๋อ ไอหัวยาวอะแตกนิดนึง
แตกนิดนึงเห็นไหมเนี่ยถ้าปล่อยนานกว่านี้นะหัวเขาจะแตก
หัวแบบนี้พอได้ยังแม่
หัวโตไหม
แค่แบบเนี้ย
ดูลูก น่านตัดออก เห็นไหมตอนอยู่ใต้ดินมันก็ดูหัวไม่ใหญ่นะ พอเราดึงขึ้นมาแล้วมันหัวสวยมากเลย โอ้ยนี่ค่ะ
แม่อันนี้มันไม่เป็นหัวเลยอ่ะต้นเนี่ยดึงออกไหม
เออมันอยู่ข้างล่างไหมนะหัวฝังอยู่ข้างล่างไหม
อือในลอง เนี่ยเอานิ้วจิ้มดูเหรออันนี้นี่เจอเหรอ
อ่า
หัวเล็กเท่าเนี่ยแม่
เนี่ยอ่ะใช่ใช่อันนั้นอ่ะ
เนี่ยเล็กเท่าเนี้ย หัวเล็กสไป ไปดู
ตัดออกเลย
โอ้โห
โอเค เฮ้สวยงาม สีสันสวยงามจังเลย โอเคโอ้โหหัวตัวนั้นพอแล้วครับพอแล้วโอเคพอ
นี่ก็หัวสวยดีเนาะ
หัวสวยมากรุ่นนี้หัวใหญ่เนาะ พอแล้วครับพอ นี่พอแล้วลูกเหลือหัว
อืม
ก็เหลือเยอะอยู่นะแต่ว่ามันดูหัวยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เราได้แรดิชหัวสวยๆค่ะ นี่นะคะยังมีเก็บทุกวันเลยค่ะ นี่วันนี้นะน้ำหมอกน้ำค้างลงแรงมากเลยนะดูว่าน้ำหลังคาไหลเป็นทางเลยเห็นไหม
ก็ปกติ
ปกติเหรอ โอเคจ้าเดี๋ยวเรา
ว้าว
ได้แรดิชแล้วนะเดี๋ยวจะไปล้างละ
ทอดกล้วยใหญ่มาก
อุ้ยแต่ว่าสีมันสวยมากนะ
เออ
สี สียังสดอยู่
ไอ้ลูกใหญ่อะนายเก็บหมดเลยแม่
ใช่ไหม
แม่เก็บได้แต่ลูกเล็ก
อืมก็น่าเก็บลูกใหญ่ไปก่อนแม่เนาะ
ฮ่า
นี่นี่อันนี้เหลือไว้ไม่ต้องเก็บแล้วพอแล้วตัวตัวนั้นก็หัวใหญ่นะ เอออย่าไปโดนนะเพราะว่าหัวมัน
เย้เย้
มันแก่แล้วมันก็จะหัวแตกง่าย
ยายแก่อืม ไหนบอกจะไปซื้อ